สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่กาแฟ ดอยช้างค่ะ พามาเที่ยวกันที่ตลาดไนท์บาซ่านะคะ จุดนี้เนี่ยที่เรามาเดินเที่ยวกันเนี่ยชื่อว่าตลาดอนุสารนะคะ ซึ่งตลาดอนุสารเนี่ยจะมีของซื้อของขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าพื้นเมืองนะคะ ที่ค่ะเขาก็เอามาถักเป็นกระเป๋าบ้างรองเท้าบ้าง กางเกงเสื้อผ้าจะเป็นงานฝีมือซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีโชว์คาบาเล่จากสาวประเภทสองของกินก็มี สปาเท้าก็มีมีทุกอย่างค่ะ จบที่นี่ที่เดียวถ้าฝนตกไม่ใช่ไม่มีที่เที่ยวยังมี
บ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับตกโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่า
น้องขาถ้าสมมติว่ารูปอย่างเดียวพร้อมกรอบนี่เท่าไหร่คะ อ๋อค่ากรอบรูปร้อยหนึ่งใช่ไหมคะ น้องเป็นคนที่นี่ปะคะ
คนจังหวัดนนท์ค่ะ
อ๋อน้องเป็นคนจังหวัดนนท์เหรอคะทำไมมาวาดรูปที่นี่คะ
อยากลองเปลี่ยนสถานที่ดูค่ะ
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้เคยวาดที่ไหนปะคะ
อัมพวาค่ะ แล้วก็เอเชียทีค
โอ้โห มาอยู่นี่นานยังคะ
มาอยู่นี่ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้า
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเอค่ะ
อ๋อชื่อเอนี่ผลงานน้องค่ะโชว์โชว์
จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับตกโต
คือเป็นภาพออกแนวล้อเลียนใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักค่ะ คนไทยชอบให้วาดน่ารักน่ารัก
เพราะว่าถ้าวาดรูปเหมือนยังไงมันก็สวยกว่าตัวจริงใช่ไหมคะก็เลยไม่ค่อยวาดใช่ไหม
ตัวจริงถ้าวาดไม่เหมือนจะโดนด่า
เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรกระตุกกระตุกกระตุกแกจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโต
หนังสักอะประจำร้านอะ มาชิมาชิมาชิ มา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  ซื้อพวงมาลัยกับน้ำแดงมาให้เลยเด็ พี่สนใจไลฟ์สไตล์อะน้องทำไมแบบว่าเออถึงเราต้องแบบทำให้แลดูลำบากด้วยอะชีวิตอะ
มันคือการทดลองใช้ชีวิตค่ะ มันจะมีคนบางคนที่อายุ มากๆแล้วแต่ยังติดแม่อยู่ โปรเจกต์อันนี้คือว่ามีตังค์ห้าพันบาทต้องอยู่รอดให้ได้ภายในสามเดือน
มึงว่ากูปะเนี่ย
<laughs> อ๋อพี่ติดแม่ <laughs> ประมาณเนี้ยค่ะ มีพี่ชายค่ะ มีพี่ชาย
แล้วคือยังไงน้องตั้งเป้าไว้ว่าน้องจะต้องอยู่ให้ได้ภายในเงินที่น้องมีจำกัด แม้ต้องกัดก้อนเกลือกินน้องก็ต้องอยู่ให้ได้
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็มีเพื่อนคอยช่วย มีคนรู้จักอะไรอย่างนี้
อ๋อใช้ดูดเอา ใช้ดูดเกลือกินเอา
ก็แต่ตอนนี้อยู่ได้แล้วพี่โอเค ตอนนี้เรามีที่มีทาง
อนาคตแผนไว้จะอยู่นานแค่ไหน
ก็อาจจะครบสามเดือน หรืออาจจะพ้นช่วงไฮไปก่อน แล้วเดี๋ยวไปต่อที่อื่นค่ะ
อ๋อก็คือเราจะเดินสายไปเรื่อยๆ
ใช่ อยากลองผจญภัย
ชีวิตอินดี้อะค่ะ
ก็ไม่อินดี้หรอกก็อยากลองไปที่ใหม่ๆเราได้ตื่นเต้นเนาะ
แพลนไว้ยังคะ
ก็ยังนะรอก่อนรอดูก่อนว่าตังค์มีเท่าไหร่ถ้ามีเยอะก็ไปที่ไกลๆถ้ามีไม่พอก็อาจจะไปลาวอะไรอย่างเงี้ย
ขั้วโลกเหนืออะไร
โอ้ยไปวัดใครจะวัดวัดหมี
ก็คือตุ๊กแกเฮ้ยถูกแล้ว
มันจะเป็นงานฝีมือเนาะตรงเนี้ย เสื้อกระเป๋าอุ้ยนี่น่ารักจัง
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย
รู้ไหมนี่อะไร
เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน
ปืนไม้
พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่
เก๋อะ
ก็เลยขอไป
ไอ้ปืนปืนปืนไม้แบบเนี้ยปืนหนังสติ๊กอย่างเงี้ยพี่ขายอยู่ที่อันละเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้อยแปดสิบเนาะ
แล้วสมมติ
ร้อยปีก
ถ้าเราสนใจอ่ะ สนใจอยากจะมาซื้อตรงเนี้ยอยากซื้อปืนแบบเนี้ย มีขายที่ไหนมั้งคะ
จะมีที่เชียงใหม่ที่เดียว
มีที่เชียงใหม่ที่ตลาดของ
อนุสารเนาะ
ที่ตลาดอนุสารที่เดียว
อ่าแล้วก็มีเบอร์โทรให้ก็ได้
ค่ะ อ่าเบอร์โทรอะไรคะ
เอ่อศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสี่แปดสองหก
ค่ะพี่
ผมนาทีฮะ
นาทีค่ะ
ครับ
จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับตะโกอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรกระตุกกระตุกกระตุกแกตะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตะโกก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกคือตกโตตะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตะโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต กลัวก็กลัว
มีโชว์อยู่ข้างในเลยนะคะสามทุ่มครึ่งนะคะ
ข้างในเลยค่ะสามทุ่มครึ่งค่ะ
อืม
ดูโชว์ฟรีค่ะไม่เสียค่าบัตรซื้อเดิมแล้วนั่งดูได้เลยนะคะกับโชว์ที่มี
โหสวยๆอย่างนั้นเลย
ฟรีโชว์ no ticket ค่ะสาวประเภทสองมากความสามารถสวยมากค่ะ
คุณภาพค่ะ
จะพูดอะไรไหมคะ
เชียงใหม่คาบาเร่ค่ะ ด้านในเลยนะคะกระเทยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะเชิญชวนมาเที่ยวค่ะ
เอ ไม่มีชาร์จนะคะ
เธอเป็นดาวของเรานะคะ
พี่ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
อ๋อชื่อน้องสตางค์ค่ะ
คนนี้นะคะ
มะปรางค่ะ
มะกรูดค่ะ ชื่อกระป๋อมค่ะ
มะนาวค่ะ เสียงน่ากินมะนาวมากค่ะ
อย่าลืมแวะมาดูโชว์มาแวะมาดูเออมาชมดูโชว์ของเราได้นะคะขอฝากเชียงใหม่คาบาเร่ด้วยนะคะสามทุ่มครึ่งค่ะที่ตลาดอนุสารนะคะ
อืม
ในบาซ่านะคะ
ชื่อคณะเชียงใหม่คาบาเร่
ฟรีโชว์นะคะ โชว์ดีไม่มีชาร์จค่ะ ซื้อดื่มแล้วนั่งดูได้เลยนะคะ
เจ้าโชว์ม่วนถูกอกถูกใจต้องที่นี่เจ้าเชียงใหม่
เชียงใหม่คาบาเร่ค่ะ อยากดังค่ะ อยากดัง ขอบคุณค่ะ
เชียงใหม่คาบาเร่ นี่ทำจากอะไรคะ
เป็น cotton แบบเนี้ยค่ะ เป็นผ้าค่ะ แล้วก็ paint เอา
อ๋อ
เป็นผ้าแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ paint
มันมันมันแข็งอ่ะ
ใช่ ลงสีหลาย ๆ รอบอะค่ะลงจนมันแข็งเลยค่ะ
อ๋อ เก๋มากเลยอ่ะมีพี่เจ้าเดียว
<laughs>
<laughs> แต่อ๋อ
มันยากอะค่ะ มันนานนะคะ กว่าจะทำเสร็จ <laughs>
อืม อันนี้งานทำมือป่ะ
ก็เลยไม่ค่อยจะมีคนทำ
อันนี้เราขายขายที่ตลาดนี้แล้วเราขายที่ อื่นอีกไหมคะ
ที่นี่ที่เดียวค่ะ
ที่นี่ที่เดียว ชื่อร้านอะไรมีชื่อร้านเปล่าเอ่ย
ชื่อนิวค่ะ
ชื่อนิวค่ะโอเคติดต่อพี่ได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ หนึ่งหกเก้าหกแปดเจ็ดสี่ค่ะ
ค่ะ จะได้ติดต่อกระเป๋าหนังแบบนี้คะอยากได้แบบไหนแบบอะไรนี่สั่งรับสั่งทำไหมคะ
ค่ะ ก็ได้ค่ะ ถ้ามีแบบก็ส่งมาให้ก็ได้ค่ะ
อืมทำตามแบบก็ได้กระเป๋าสะพายนี่พี่ก็ทำเองใช่ไหมรูปช้าง
ได้ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่นิวสวัสดีค่ะ
ว่าเสียงอะไรดังตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกตะกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊อกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกคือต๊อกโตตะกิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊อกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแก
เข่าคอยาวอ่ะ อ๋อเขียนชื่อแบบนั้นได้ อันนี้เป็นที่วางปากกา ไปแขวนอ่ะอยากให้เขาเขียนว่าอะไรก็ได้อ่ะ ห้องนอนก็ได้เวลคัมก็ได้ ยินดีต้อนรับ ขอบคุณที่มาอุดหนุนก็ได้แล้วแต่ ไอเดียเราเลย เพ้นได้นี่ ป้ายแบบเนี้ย ลงสีเลือกเอาอยากให้เขาเขียนอะไรแบบไหนแล้วแต่เราจะเลือก
กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลยเกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็ขำได้ไปขึ้นดอยได้ไปไหว้พระได้ลูกคำเมืองด้วยนะ
เอ่อสปา fish spa นะคะ นั่งให้ปลาต่อเท้าเล่นค่ะ มันเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งอ่ะ การที่แบบว่าเราเดินมาเหนื่อยๆล้าๆอะไรเงี้ย แวะพักเท้ากันก่อนสักนิดนึง ต่างชาติอ่ะเขาให้ความสำคัญกับกระเป๋าผ้า คือ เขาชอบใช้กระเป๋าผ้ามากอ่ะ ผิดกับเราที่แบบไปไหนซื้อของอะไรเงี้ยถุงพลาสติก แต่คืออันนี้คือแบบเห็นกระเป๋าผ้าวิ่งตรงมาเลย คือถามว่าทำไมลายมันอยู่ที่ลายด้วย ลายพวกเนี้ยอะอย่างรูปช้างรูปอะไรเงี้ยมันเป็นงานที่แบบฝีมืองานเฉพาะ คือคุณสะพายไปเนี่ย เวลาไปช้อปปิ้งตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยอย่างน้อยคุณไม่ซ้ำใครแน่นอนแล้วไอกระเป๋าผ้าของคุณเนี่ย การใส่ใจในสิ่งแวดล้อมอ่ะ พูดถึงต่างชาติเขาจะตื่นตัวมากกว่าเรานะ เราก็นะ หันมาใช้กระเป๋าผ้ากันเยอะๆแบบเขามั่งดีกว่า น่ารักดีด้วย รักษาธรรมชาติ แล้วก็ทรัพยากรก็ไม่สิ้นเปลืองด้วย
กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลยเกิด
สังเกตไหมว่าเราติดยี่ห้อกันนะ บางทีเนี่ยแค่เสื้อยืดตัวหนึ่งมีป้ายยี่ห้อแบรนด์เนมสักยี่ห้อหนึ่งตัวเราเป็นพันเราก็ซื้อได้ ไม่รู้สึกว่ามันแพงอะไรเลย แต่กับผ้าแบบเนี้ยเออบางทีชุดหนึ่งเนี่ยได้เป็นชุดแสกชุดหนึ่งเนี่ยแค่ประมาณสักหกร้อยกว่าบาท แต่เรากลับบอกว่ามันแพงทั้งที่มันเป็นงานฝีมือเลยนะ แล้วก็มันน่าภูมิใจนะ เป็นงานของบ้านเราเอง น่าจะใช้กันนะ คนอื่นเขายังเห็นค่าไม่เราไม่เห็นค่า
โตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโตจะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต
เป็นไงคะ ตลาดอนุสารวันนี้ที่เราพามาเดินเที่ยวกัน ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ในเชียงใหม่ที่ว่าอยู่ในไนท์บาซ่าเป็นส่วนหนึ่งของไนท์บาซ่าก็มาเดินมาดูมาช็อปมากินมาเที่ยวกันที่นี่นะคะ มีทั้งสินค้าพื้นเมือง ส่วนใหญ่จะเป็นงานเกี่ยวกับงานพวกงานอาร์ตงานศิลป์ที่นี่จะเยอะมากค่ะ ก็แวะมาเที่ยวกันนะคะ ไม่ไปไม่รู้ค่ะ บางพื้นที่ บ๊ายบาย
จิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต